ทำความเข้าใจเรื่อง สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาศีลพัตปรมาสคืออะไร สักกายทิฏฐิ จำเอานะ จำได้บ่นอบัดนี้จำได้ไหมล่ะ ความเห็น ทิฏฐิแปลว่าความเห็น สักกายะ แปลว่ากาย หรือแปลว่าขันธ์ห้า ความเห็นสี่อย่าง สักกายทิฏฐิความเห็นว่า ขันธ์ห้าเป็นตน เห็นตนเป็นขันธ์ห้าสองแล้ว เห็นขันธ์ห้ามีอยู่ในตน เห็นตนมีอยู่ในขันธ์ห้า ความเห็นสี่อย่าง ท่านเรียกว่า มิจฉาทิฏฐิ เห็นผิด เห็นไม่ถูกต้อง เห็นผิด หรือเรียกว่าอวิชชาได้ไหม ฮะ รู้ไม่จริงใช่ไหม ขันธ์ห้าเป็นเรา เราเป็นขันธ์ห้าก็อันเดียวกันนะ บางทีพระองค์ก็ว่าอัตตานุทิฏฐิ ตามเห็นขันธ์ห้าเป็นตน เห็นตนเป็นขันธ์ห้า เห็นขันธ์ห้ามีอยู่ในตนเห็นตนมีอยู่ในขันธ์ห้า อย่างละสี่ละสี่ ทิฏฐิสี่อย่าง ขันธ์ห้ามี ห้าขันธ์ใช่ไหมล่ะ ห้าสี่ยี่สิบ เคยเทศให้ฟังแล้วหลายครั้งแล้ว ยังยังสงสัยอยู่ ทิฏฐิยี่สิบอย่าง เป็นมิจฉาทิฏฐิ ทิฏฐิวิปริตวิปลาสคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง ใช่ไหมล่ะ ที่พูดมาเมื่อกี้ขันธ์ห้า มีไหม ฮะ ขันธ์ห้ามีจริงไหม จริงโดยสมมุติ ใช่ไหม ขันธ์ห้าก็มีจริงๆให้เข้าใจอย่างนี้คนสมมุติขึ้นก้อนธรรมชาติอันนี้ ขันธ์ห้าเป็นชื่อของธรรมชาติเฉยๆขันธ์ห้าจริงๆไม่มี จริงโดยสมมุติเข้าใจไหมล่ะ จริงโดยบัญญัติถึงปรมัตถธรรม ขันธ์ห้ามีไหม สัตว์บุคคลมีไหม ตัวตนมีไหม ขันธ์ห้าเป็นเราไหมทีนี้ ฮะ เข้าใจไหมทีนี้ เป็นเราไหม เราเป็นขันธ์ห้าไหม ขันธ์ห้ามีอยู่ในเราไหม เรามีในขันธ์ห้าไหม เราก็เกิดปัญญานี่แหละ สัมมาทิฏฐิ ความเห็น ถูกต้องความเห็นจริง ก็เกิดขึ้น